ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับพี่ลองแจ้งนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
อ่านะครับมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับบ่าวป้อมอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้บ่าวป้อมนะครับมีข่าวดีนะครับมาเล่าบันฟังนะครับพี่น้องหลายๆท่านนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านถามนะครับว่ามีวัตถุมงคลบ่อยากได้นะครับอ่ะบ่าวป้อมนะครับวันนี้ได้พบนะครับกับพี่ลองแจ้งนะครับหนึ่งในศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงปู่สูนย์นะครับจันทวัณโณนะครับแห่งวัดป่าอิสระธรรมนะครับเจ้าของฉายานะครับอมตะวาจาศิษย์นะครับบ้านวาใหญ่นะครับตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับที่บ่าวป้อมนะครับมาคุยกับพี่ลองแจ้งว่าพี่ลองแจ้งนะครับเป็นหนึ่งนะครับในทีมงานแล้วก็จัดสร้างกฐินชุดนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้ครับ
อ่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ว่าเมื่อกี้นะครับบ่าวป้อมนะครับได้เห็นแวบๆว่ามีข่าวนะครับงานกฐินนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตุลาคมครับ
อ่าเดี๋ยวขอรายละเอียดจากพี่ลองแจ้งนิดนึงครับ
ครับผมก็สวัสดีสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของบ่าวป้อมทุกท่านนะครับผมล่องแจ้งชมนกูลนะครับหรือใน Facebook ก็คือศิษย์ปู่ผ่านบารมีหลวงตาสูนย์นะครับทำไมต้องเป็นศิษย์ปู่ผ่านเพราะบารมีหลวงตาสูนย์ก็คือทำให้คล้องจองครับจริงๆก็เป็นทั้งศิษย์ปู่ผ่านและศิษย์หลวงตาสูนย์นั่นแหละครับแต่ว่าเคยอุปถากทั้งหลวงตาทั้งหลวงปู่ผ่านและหลวงตาสูนย์นะครับที่นี่จะเรียกหลวงตาสูนย์นะครับเรียกหลวงตาสูนย์ก็คืออ่าก็เคยอุปถากทั้งสองท่านมานะครับออกสองท่านมานะครับหลวงปู่ผ่านละสังขารไปนะครับปีห้าสี่นะครับแล้วก็ผมก็เป็นคนอุปถากหลวงตาสูนย์มาตั้งแต่อ่าสิบกว่าปีแล้วครับสิบกว่าปีแล้วนะครับหลวงตาสูนย์นี่ท่านเป็นครูอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนะครับเป็นบวชกับหลวงปู่ศิลาซึ่งหลวงปู่ศิลานี่เป็นอุปชาของหลายๆหลายๆรูปโดยเพราะท่านไปเป็นอุปชาที่วัดอโศการาม
ครับ ครับ
นะอุสาการามหลักๆที่ดังๆที่พอจะเราจะทราบก็คือลุงพระอาจารย์สมสมชายวัดเขาสุกิม
ครับ
หลวงปู่แตงอ่อนหลวงปู่ประภัยหลวงปู่บุญพินแถวๆเราก็เป็นหลวงปู่แหวนทยาลุโกหลวงปู่อินตองนะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้หลวงปู่สูนย์หลวงตาสูนย์เราเนี่ยหลังจากที่บวชเรียนกับหลวงปู่ศิลาเสร็จแล้วนี่พอหลวงปู่ศิลาละไปนะครับท่านก็ได้มาบวชเรียนกับมาเรียนวิชาต่างๆกับหลวงปู่อุ่นอุตโมวัดอุดมเราแล้วก็ก็เลยได้มาเจอกับหลวงปู่ผ่านซึ่งอยู่บ้านเสื่อมหลวงปู่ผ่านก็ไม่ใช่มาผ่านตลอดก็ดังทะลุฟ้าไปแล้วนะครับก็หลวงปู่ผ่านก็เลยเป็นศิษย์พี่หลวงหลวงตาสูนย์
อ๋ออ๋อ ที่ได้ยินว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะครับอ๋อครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าไม่ใช่ที่วัดปู่ศิลาแต่ว่ามาอากาศอำนวยหลวงปู่อุ่นอยู่เทศบาลอากาศหลวงปู่
ครับ
ผ่านอยู่บ้านเสื่อมตำบลโพนแพงหลวงปู่หลวงตาสูนย์เราอยู่บ้านวานะครับก็เลยมาเรียนและมาศึกษาพระธรรมกับหลวงปู่อุ่นอุตโม
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงปู่ผ่านนะครับช่วงหนึ่งหลวงปู่ผ่านนี่ทะลุฟ้าไปแล้วนะครับแต่หลวงปู่ผ่านก็ละสังขารไปมาปัจจุบันก็คือหลวงตาสูนย์ว่าง่ายคือหลวงสูนย์นี่ท่านเป็นเมื่อก่อนนะครับผมขับรถให้ท่านนะครับสิบกว่าปีรถมิซูไอ้ไททันสีดำเนี่ย
ครับ คันนี้นะครับ
เลขทะเบียนห้าสามแปดแปดนะครับผมย้ำว่าทำไมห้าสามแปดแปดเพราะมันวนอยู่ตรงนี้นะครับเพราะมันวนอยู่ตรงนี้เรื่องอะไรคงจะทราบนะครับ
ครับ โอ้ครับ เออครับ ทั้งหาสามทั้งสามแปดทั้งแปดแปดทั้งห้าแปดห้าโอเคครับ
อ่าวน อ่าวนไปวนมานะครับก่อนที่ท่านจะยังไม่มีรถเป็นของท่านเองนะครับยังไม่มีรถผมก็เป็นของคนขับรถเป็นทั้งช่างภาพนะครับก็พาท่านไปงานต่างๆนะครับพูดถึงเมื่อก่อนนะครับท่านเป็นอายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ยท่านไปเป็นประธานงานพุทธภิเษกหรืองานใดๆเนี่ยท่านจะจุดเทียนชัย
ครับ ครับ ครับ
แล้วนั่งอธิษฐานจิตจนดับเทียนชัย
อ๋อครับ
นะครับเมื่อก่อนท่านเจ็ดสิบกว่านี่ท่านได้มาพักตอนท่านอายุแปดสิบแล้วนะครับ
แปดสิบเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็คือท่านเกิดสองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เจ็ดเก้าก็ตอนนี้แปดสิบสี่ย่างแปดสิบห้านะครับแปดสิบสี่ย่างแปดสิบห้าแต่ท่านไม่ใช่บอกอายุท่านตรง
โอ้ครับ อ๋อเพราะเพราะไปมื้อนั้นนะครับ ได้มีโอกาสไปกราบหลวงหลวงตาสูนย์นะครับเพิ่นก็ว่าแปดแปดก็บอกอ้าวแปดแปดก็แปดแปดครับ
อ่า ครับใช่ ใช่ใช่ครับก็คือเรื่องอายุของท่านเนี่ยไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นทริคอะไรเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆก็คือหลวงตาสูนเรานี่เรียนรู้ธรรมะต่างๆแล้วท่านไปธุดงค์ถึงสิบหกปี
อ๋อครับ อ๋อครับ ครับ
นะครับท่านกลับมาอยู่วัดป่าอิสลามก็มาพัฒนาวัดป่าอิสลามต่างๆนะครับวัดป่าต่างๆปัจจุบันท่านบารมีธรรมถึงนะครับทำให้ปีหกหนึ่งนะครับผมก็อุปถากท่านอยู่ปีหกหนึ่งก็มีญาติโยมนิมนต์ไปที่กรุงเทพมหานครไอ้โทษครับไปที่นครปฐมนครปฐมไปอยู่ที่แถวนครไชยศรีนะครับ
ครับ อืม
ก็ลูกศิษย์ลูกหาถามผมว่าทำไมให้หลวงตาไปนะครับต้องไปนั่นอยู่นั่นผมก็บอกว่าเอาพูดตรงๆนะครับจากใจจริงท่านจะได้ดัง
อ๋อครับ
อ่าท่านจะได้ดังพูดพูดออกมาเลยบอกลูกศิษย์ซึ่งเป็นแอดมินน่านนครพนมที่ตั้งกลุ่มวัตถุมงคลหลวงตาสูนย์เนี่ยนะครับไปแล้วท่านก็ไปปั๊บก็ไปเหมือนบารมีท่านเต็ม
ครับ ครับ
พอบารมีท่านเต็มเสร็จปั๊บมันก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ต่างๆเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเราไม่ต้องไปถามท่านหรือให้ท่านแสดงอะไรก็ตามแต่จะแสดงออกมาโดยเป็นความบังเอิญต่างๆอ่าเช่นรถคันไหนไปจอดใกล้ๆวันวันที่มันจะมีวันที่สิบหกวันที่หนึ่งเนี่ยมันก็มีอะไรเกี่ยวพัน
ครับ อ๋อ อ๋อ เป็นวันมงคลครับพี่น้องหนึ่งกับสิบหกครับเป็นวันมงคลของพี่น้องทุกคนนะครับ
อ่า <laughs> เป็นวันมงคล เออแต่ท่านไม่ค่อยไม่ค่อยบอกนะครับบอกไปก็เท่านั้นแหละแต่ว่าสิ่งที่เกี่ยวพันคนมากราบสิ่งที่เกี่ยวพันนะครับ
ครับ อืม
แล้วที่สำคัญปัจจุบันนะครับผมก็ได้อุปถากท่านนะครับอยู่เรื่อยๆไปทุกวันนะครับมีช่วงวันที่วินบุญต่างๆไม่ได้ไปนะครับคนไปถามท่านนะครับเขาถามว่ามหาหลวงตาเนี่ยทำอะไรบ้างผมบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องถามนะครับขอพร
อืมครับ
ขอพรนะครับเพราะว่าทำไมถึงต้องขอพรเพราะว่า อมตะวาจาสิทธิ์ที่พูดนะครับถ้าท่านพูดออกไปปั๊บเนี่ยจะมันเป็นสิ่งดีๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีในตัว ก็เป็นสิ่งดีไปเลยหลายหลายคนหลายหลายท่าน
เปลี่ยนเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีประมาณนี้ครับ
อ่าจากร้ายไปดีจากท่านที่เคยมีคนแล้วว่าจากอ่าราชบุรีมา
ครับ
มาเสร็จแล้วไม่ออกไม่เอ่ยชื่อนะครับเออมาปั๊บ ได้ตัวดีเหมือนกันหมด
โอ้ครับ
แต่ถามหลวงตาว่าผมจะโชคดีไหมครับหลวงตาว่าบอก กลับไปคนอื่นได้หมดแกเนี่ยได้ตัวเดียวกันแต่ไม่ถูกนะครับก็เลยว่าใครมากราบหลวงตาก็ให้เขาเรียกว่าอะไรฮะ ไม่ต้องถามว่าผมจะเป็นนั้นเป็นนี้นะครับหรือดิฉันจะเป็นแบบนี้ให้ถามว่าให้ขอพรท่านเลยให้ท่านอวยพรอยากได้อะไรก็ให้อวยพรมาเลย
อ๋อครับก็
นะครับนี่คือวาจาสิทธิ์ของท่าน
ก็คือหนึ่งก็คืออยากได้อะไรครับอธิษฐานเอาเลยครับแล้วก็สองนะครับขอให้ท่านอวยพรให้นะครับ
อืม ครับอืม
สำเร็จแน่นอนเออได้ยินข่าวว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลานี้จะมีงานกฐินใหญ่ที่วัดป่าอิสระธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับอืมก็
แล้วถ้าสมมุติว่าทางพี่น้องนะครับท่านใดนะครับร่วมนะครับสนใจทำบุญนะครับจองกฐินนะครับพี่น้องนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ลองแจ้งคุยนิดนึงครับแล้วบ่าวป้อมนะครับจะเอา เบอร์โทรนะครับเลขที่บัญชีนะครับพี่ลองแจ้งครับลอยตามด้านล่างนะครับผมอ่ะรบกวนพี่ลองแจ้งคุยต่อเลยครับ
ครับ ก็ลักษณะของกฐินนะครับก็เป็นกฐินสามัคคีนะครับไม่จะมีเจ้าภาพไม่มีอะไรนะครับก็เลยว่า ทางวัดตั้งเป็นกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่คราวนี้ประเด็นคือลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาในหลวงตาสูนย์ก็เลยทำเป็นของที่ระลึกออกมา
ครับ
ชุดหนึ่งนะครับที่โพสต์ในเฟซเราจะเอาลงในนั้นในในในของ YouTube ด้วยนะครับของบ่าวป้อมด้วยนะครับก็คือว่า
ครับ ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ส่วนที่ท่านที่อยากทำบุญโดยไม่ได้เป็นกองเป็นอะไรก็ทำบุญโอนเข้าบัญชีวัดได้โดยตรงนะครับก็คือบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ บัญชีนะครับ วัดป่าอิสระธรรมนะครับก็เลขบัญชีนะครับ สี่ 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 ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะครับนี่คือโอนรายย่อยเขาเลยนะครับแต่ว่าถ้า ท่านไหนต้องการเขาเรียกว่าอะไรฮะ ทางลูกศิษย์มีวัตถุมงคล ส่งกลับนะครับที่อยู่ห่างไกล
ครับ
ท่านใดที่สะดวกมาก็มาทำบุญที่วัดได้เลยถ้าท่านไหนที่ไม่สะดวกมาก็ประสานผมโดยตรงเพราะว่าหนึ่งผมเป็นทั้งแอดมินกลุ่มของวัตถุมงคลหลวงตาสูนย์นะครับเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการที่ดูแลการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับไม่ใช่กรรมการวัดนะครับเป็นคณะกรรมการที่จัดสร้างวัตถุมงคลดูแลการจัดสร้างมงคลต่างๆก็ประสานผมมาโดยตรงนะครับ
ครับ
ถ้า Facebook ก็ศิษย์ปู่ผ่านบารมีหลวงตาสูนย์นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ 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 สองนะครับ
ครับก็ในส่วนของบ่าวป้อมนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้าสะดวกก็สามารถนะครับ add ไลน์นะครับของช่องข่าวบ่าวป้อมได้นะครับที่ LifeinIsan นะครับภาษาอังกฤษแล้วก็เก้าเก้าหกแปดนะครับพี่น้องนะครับไม่มี at ด้านหน้านะครับ แล้วพี่น้องนะครับสามารถนะครับแจ้งความประสงค์นะครับมาได้ครับว่าต้องการเป็น เจ้าภาพกองกฐินนะครับได้นะครับตามรายละเอียดนะครับส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับจะขอข้อมูลนะครับทางพี่รองแจ้งนะครับไปลงให้ทุกท่านนะครับว่ากองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับใช่ครับ
อ่า แล้วก็จะมีอะไรบ้างนะครับเพื่อให้ท่านนะครับเป็นที่ระลึกนะครับท่านก็สามารถ add ไลน์มาได้เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับจะช่วยประสานงานนะครับให้กับพี่รองแจ้งอีกทีนึงได้เหมือนกันนะครับอันนี้ บ่าวป้อมนะครับคุยก่อนว่าเพื่อป้องกันความสับสนนะครับถ้าติดต่อบ่าวป้อมมาแล้วก็แจ้งกับบ่าวป้อมตรงๆนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมจะประสานงานกับพี่รองแจ้งเพราะไม่เพราะกลัวสับสนครับกลัวแจ้งกับพี่รองแจ้งสิแจ้งกับบ่าวป้อมอีกยอดไม่ตรงกันเดี๋ยวจะว่า อ่าไม่ชัดเจนนะครับอันนี้บ่าวป้อมนะครับมา ในฐานะครับเป็นผู้สื่อข่าวนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี นะครับพี่น้องหลายท่านนะครับถามมาว่ามี อยากได้วัตถุมงคลนะครับอ่าบ่าวป้อมวันนี้มาถามให้นะครับอยากร่วมทำบุญกับ หลวงปู่สูนย์วันนี้บ่าวป้อมมาถามให้นะครับอันนี้ชัดๆครับและในส่วนนี้นะครับทางพี่ล่องแจ้งมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องทางบ้านไหมครับ
ครับก็นะครับ ก็เรื่องหนึ่งนะครับที่ตอนนี้นะครับ มีการกล่าวมากขึ้นคือหลวงตาสูนย์เมตตาสูงมากครับรับลูกศิษย์ทุกท่านจากทางไกลก็ตามแต่ว่าคณะลูกศิษย์ก็เลยปรึกษาท่านแล้วนะครับเมื่อก่อนนะครับเราจะทำเวลาเข้าเวลาเข้าพบท่านเวลาเข้ากราบท่านเนี่ยท่านหลวงตาเคยบอกว่าโอ้ยบ่ได้ดอกเขามาไกลนะเขามาไกลนะครับเมื่อก่อนก็พบปกติแต่พักหลังท่านเหนื่อยนะครับก็เลยปรึกษาท่านแล้วนะครับเวลาที่เข้ากราบท่านนะครับเอาเป็นสักสามช่วงเวลาก็ได้นะครับหนึ่งก็คือแต่เช้าเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็มาได้นะครับพอมาได้ปั๊บนี่ถ้าท่านอยู่ก็ได้พบแต่เอาชัวร์ๆนี่คือสามโมงเช้า ชุดชุดแรกสามโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับครั้งรอบแรกนะครับ รอบสองให้มาบ่ายสามถึง บ่ายห้าโมงเย็นนะครับคือ สิบห้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ครับ
ก็คือหลวงตาสูนย์นะครับคนภาคกลางถามว่าโอ้หลวงตาสูนย์ใจดีจังเลยเขาพบง่ายจังเลยเขาพบง่ายมากนะครับแต่ว่าขอให้ไปตรงเวลาเรื่องนี้ตอนนี้กำลังเน้นย้ำกันครับเพราะว่าเราก็ไม่มีช่องทางอื่นนะครับเพราะเพจวัดก็ยังไม่มีนะครับก็เลยเป็นใน
ครับ ครับ
Facebook บางคนก็ไม่เข้า Facebook
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าเอามาแล้วมาเจอมาเที่ยงแบบนี้บาบ่ายโมงแบบนี้
ครับ
ไม่เจอหลวงตาแล้วก็พอมาเจอปั๊บนี่คนดูแลไม่ให้พบ
อืม
ก็เลยโกรธคนดูแลก็มีนะครับก็เลยบอกว่าเลยเลยบอกข่าวว่าหลวงตาท่านใจดีมากถ้าใครเคยมากราบเนี่ยจะรู้ว่าท่านใจดีมากแต่เน้นย้ำคือเก้านาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็สิบห้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับสองช่วงเวลานะครับก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้
ครับ ครับ
ปัจจัยกฐินปีนี้นะครับกฐินปีนี้ก็คือสร้างซุ้มประตูวัด สร้างซุ้มประตูวัดเสร็จนะครับทั้งโรงครัวก็ยังไม่เสร็จนะครับทั้งศาลาผู้ปฏิบัติธรรมก็ยังไม่เสร็จนะครับถ้ามีติดเชื้อต่างๆก็มาได้นะครับส่วนวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ สื่อทางใจนะครับสื่อทางใจเป็นตัวแทนของหลวงตาสูนย์นะครับเราก็ร่วมทำบุญได้นะครับท่านไหนที่มากราบบางท่านก็ไม่ได้สนใจหลวงวัตถุมงคลสนใจมากราบท่านแต่บางท่านก็ต้องการนะครับก็เอาไปยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับก็เราก็มีทางคณะลูกศิษย์ก็ทำวัตถุมงคลขึ้นนะครับคุ้มค่ามากครับวัตถุมงคลชุดที่จะแจกกฐินนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ขออนุญาตนิดนึงครับวัตถุมงคลชุดนี้คือปลูกอธิษฐานจิตโดยหลวงตาสูนย์
ใช่ครับหลวงตาสูนย์
อธิษฐานจิตเดียวหรือเปล่าครับ
เดียวครับเดียวเออ
อ่านะครับก็อันนี้นะครับชัดเจนนะครับพี่น้องนะครับ หนึ่งนะครับบ่าวป้อมมานะครับเพื่อบอกบุญนะครับกับทุกท่านนะครับสองนะครับถ้า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับต้องการนะครับร่วมทำบุญก็เดี๋ยวนะครับแจ้งหลังไมค์ได้นะครับพี่น้องนะครับ
อืม
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวป้อมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ลองแจ้งมากๆนะครับที่อ่าให้ความอนุเคราะห์นะครับให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ประวัตินะครับของท่านนะครับหลวงตาสูนย์นะครับจันทวัณโณนะครับวัดป่าอิสระธรรมนะครับตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยนะครับแล้วก็ พี่น้องทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตามติดบ่าวป้อมนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับจะพาไป วัดหลวงปู่ผ่านต่อนะครับได้ข่าวว่ามีกฐินครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเจอกับบ่าวป้อมคลิปต่อไปนะครับสำหรับนี้ก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ